งานการก็ไม่มีทำเอิดเงินเอิดคำเลี้ยงเหล่าผู้บ่าวขับลงแตกมายาวๆอยากจ้าอยากสาวว่าเป็นเงินเลี้ยงเหล่าเฮดกาเทยเท่าเมารถออกหา <laughs> ขอเสียงหน่อย ขอหน่อยๆนึงก็ห้องแห้งตัวละเนาะ ขอเสียงนับบ่อาบในเร็ว นี่ละนอนเฝ้าเงาม่วงอยู่นี่ โอ้ยมาสร้างฟืนเถอะ เราฟรีแต่กินได้เบิดมือเนาะ เราซื้อเบิดมือกับบ่กิน <laughs> โอ้เนาะ <laughs> แม่นอมไปก็เอาขึ้นมานี่ มันแม่นอมเราบ่จังเอาไม้ข่อยอมต่อนี่ <laughs> แต่สั่งเนาะ จ้างหมอลำไปกับจ้างไปตั้งปีไก่นี่ได้พี่น้องจ้างต่อกัน หมอลำกับจักไปใส่มิดซีรีอยู่หลวงพ่อบอกว่าไปหาหมอลำให้ในเด้อว่าสั่น เขาก็ไปจ้างแต่พูดแล้วแต่ก่อนสงกรานต์พุ่นป่านนี้ถ้าได้มาอยู่ โอ้ยจะบอกเลี่ยอะไรเถอะ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อนเด้อเอามือคีย์บอร์ดเลี่ยถาเนี่ย
อันบ้านยังไงก็จะมาหน่อยแช่ เมื่อยแต่ก็แห่ผมบอก ผู้ใดปุ๊บใหม่มุใหม่อีโจ้พี่บาที
ใส่เลย
อีโจโจ้
นั่นเห็นบ่
โอ้ย
ผู้สวยๆเขาก็ได้เงินโดด ขอบคุณค่ะ หากสาวเถ่า อ้นเด ยืนโกโซอยู่แห่งเถ่าครับต้น
ที่แต่ว่ามันสิให้ผู้เดียวสิจมน้ำทางซะนี่ สาธุ
โอ้เนาะ
เขาก็ดอกว่าสิลองได้น้ำเขาไม่แต่เอาเงินซื้อๆเนี่ยนะ
ฝ้าวเอาเพิ่นมากินท่านน้ำหัน
โอ้ยจะเป็นว่าบาปกูนะสัว
โอ้ยเนาะ โอ้ยเริ่มจับมือ จับแต่มือนี่อันโกโรอยู่ทั้งใต้บ่จับติ
เดี๋ยวเสียหัวปอดมัน ได้กัน80เที่ยแล้วมันบ่ใหญ่ปานนี้ มันตัวซื่อๆ
โอ้ย
ก็เทยบ้านไหนก็ทำมาขี้ไล่ก็รอกระเดียด
อีหยังนอกบัดนี้
จังได้จะกล้าเป็ดกันเลยให้ฉันใส่มือ อันสวยๆคือเมียใครเนี่ย ค่ะ อันป่าล่องมามาจี มันต้องเสียพี่บ้าน
แน่
นะ
แม่นเอา คือแม่คนกินท่านน้ำไหลแต่แม่เอ้ย
ได้ โอ้ย ว่าแกทำว่าปากกูไหลมันคามึง
แม่นไปจากไหนมาจากไหน
เอา
มาหาของห้างตี
กลับไปจ้างข่อยมาล่ำจังมาจำไว้ตะกี้นี่จื้อบ่ได้ใช่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ้อหมอลำสตินี่
กับมาล่ำนั่นตัวนี้ไม่นอก
เอาหมอลำจะได้มาเถ่าคักเถอะ
โอ้ยเว่าหยังกับว่ามันเท่าให้เท่าขาดเท่าคักเท่านี้
กระทะ
แต่จะพอท่านเท่าคือว่าไปจ้างขนาด
โอ้ยเนาะคอยไปจ้างคือลูกโปสเตอร์คืองามแท้สะดิ
กูได้จะเอาลูกผู้เฒ่ามาลงให้คน เอาลูกผู้สาวมาลงให้เขาจ้างตัว
อันเป็นนี่บอกหมอลำ
จ้า
เอาขามาเราก็ร้องเพลงสู้พี่น้องฟังโลด ร้องเลยร้องเลย
กะที่มาคุ้มร้องกับมองนี่บ่เดียวนี่
เอามาว่าก็ร้องแล้วล่ะพี่น้องเฝ้าเพิ่นสิเต้นนั่น
ไอ้ค่อยขออันนั่งอันนี้ในเด้อ ขอยันเบาหวานค่อยขึ้น
โอ้ยแต่มาล่ำก็ได้
โอ้ยน้อง
นั่งโต๊ะเนาะ มาคือกันแต่กับพี่น้องทางนี้
เออพี่น้องบ้านพี่น้องข่อยเนาะบ้านห้วยเตยเบิดบ้านตัว
คอยเห็นแฮวังแรงนั่น แฮผาแดงนั่งไอ
อันเห็นมาเรียนขบหมอกขวกเมื่อยคุณบอก
เออ คอยอ่อนซ่อนผาแดงบ้านคอย
ผาแดง
อสมมาเฮ็ดคักแต่เหรอ กลุ่มอสมแม่
บ้านโคก บ้านโคกสำล้านบ่ผาแดง
เออผาแดงบ้านคอยแม่
มีแต่ของพ่อปานนัน
เป็นตะแลงตะแลงคอยเห็นผาแดงแล้ว
หนาก็ลุ่มคุบไฟ
เอา มันใส่นอกคือเหนียบในเครื่องเดียวแต่นั้นอีแหล่
ที่จับแต่มือนี่บ่เดียวนี่ โอ
โอ้ย้เนาะ
ยเนาะมันเดตีนให้เดมือขึ้นมาแล้วนี่ ทำไมเป็นครูคีรี น้ำพ่อกระดูกจักเทียบบ่
โอ้ยเพิ่นก็มีเปลี่ยนสูตรอยู่บางแรง
โอ้ยเนาะ
เปลี่ยนแต่สูตรแต่น้ำบ่อาบคือเก่าหั่นแหละ
อย่าหิจับโดนหลายอันคนที่เว้าควบนั่นควบนี่พระเจ้าจะหิจักควบรับเฮา
ผัวเก่าเจ้าตะอยู่ทีมเตาท้องบ่แม่นบ่นี่ เอาให้ตะดอกแค่ดิบ่เงินบ่ให้ติ
เออ
โอ้ยเนาะ
วาสนาเธอได้สำนั่นล่ะ
เอาลองลองลอง
Happy birthday to you
โอ้ย ลองให้เห็นไปเบิร์ดเดย์อีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้าก็หันว่ามางานวันเกิดหลวงพ่อ
โอ้ย พอเกิดหลวงพ่อเขาบ่ให้ไปเบิร์ดเดย์
เห็นไหมในขณะ
งานมันอายุวัฒนะ
โอตี
เออ โอ้ยเนาะ จับแต่มือนี่บ่ จับอยู่เบิดมือเบิดเว้น เอาเพลงไหมเอาเพลงไหม
โอ้ย อันจังที่ใดบ่
เอาเพลงหยัง
อันเพลงใหม่ๆข่อยบ่ได้ข่อยได้แต่เพลงเก่าๆ
เพลงเก่าๆ
เออ
เอาลองสู่พี่น้องฟัง
อันเพลงฝนเดือนหก
ฝนเด่นหกอาจารย์ดนตรีเล่นได้บ่
เล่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 นั่นน่ะ เออนั่นล่ะ
ลองให้มันถือขี้เขาได้
กระน้ำเศร้าเรียนเฉยดอกจักบูกนึง โอ้
ลองเป็นตาสะแตกวะเนาะ
โอ้โอ้ โอบโอบอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำก็มันก็ลอย ที่ปอบนี่แม่ เป็นอย่างจะมาเป่าน้ำให้กันก็เดี๋ยวนี้
เอาคอยกันเรียนมิวสิก
สีกับที่ไข่ที่ขาดเปียกเมื่อละคน มันยังละห้อน
เจ้าบ่เคยฟังเพลงตีมาห้อง
เคยฟังอยู่มันเห็นว่าเป่าแห้งปะนี่
หอกับมันจังสมจริงสมจัง
โอ้ย เป่ากับเป่าพี่เผินๆก็ได้ว่าไปเป่าขักเป่าเนี่ยปะนี่เปียกเบิดแล้วมันสิได้แต่งหน้าไหม
โอตี
เป่าไกลๆเด้อบัดนี้
เอาไม่สันอาจารย์เอาตีเอาไม่สัน โอ้ยจังสิละคนบ่เคยฟังเพลงสมัยใหม่
บ้านโคกสำลันบ้านนอกข้างนอกขา
โอ้ โอ้ยกบเถ่าเนาะ
โอ้ฝนกระตกพำพำก็มันก็ลอย มันเป็นแมนยังก็เดี๋ยวเหนือ นี่ตายทำบ่
เอาคอยกระเด็นมิวสิก
โอ้ยไปนั่งรอกันนะเดี๋ยวมึงคือเก่งแท้เป่าบ่รู้เรื่องแท้
เอา
มึงลองกูสิเป่า
เฮ้อ
ไปน้ำมันนี่
คอยคือสิร้องได้บัดนี้
ได้บ่ได้ก็ต้องลอง
เอาตัวแฟนมาจากไหนบ่ได้บ่
บ่ คนเดือนหก
ห่วย เนาะ เก้าไปในผู้ใดสิร้องได้เนาะ โอ้ยอย่าไปป้องไกลๆก็ได้ดอก มาสั่งเด้ออย่างเข้าเดือนเจ็ดไปเก็บเห็ดอยู่กลางโคกบ่มีอย่างเงี้ย
อืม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 
ฮะ
อืมอืม
พญากำนันไปใส่นอมาแปลงคอยได้ไปหยัง
อืมอืม
อีหยังก็เบ้าดีๆแซ่บๆได้ไปหยัง
อืมอืมอืม
ฮะ อีหยังก็
ปอบตำใส่มึงก็กูอีน้ำตายเท่าไหร่มึงเดือนหกเดือนหกว่าปึกแม่มึงเถอะดูดิ
เอาคอยไปเด่นได้สัน
เดือนเจ็ดแม่มึงสิ
คอยไก่ที่สัน กันยัง
เดือนหก
ว่ากันยังว่าลองบ่ได้เนาะ เฮ็ดจักได๋เอาไหมสันนะ คนลองบ่ได้กับบังคับให้ลองเนาะ อย่าไปพูดก็ได้ดอก อย่างเข้าเดือนเก้ามาก็เดางับงับว่ามี อย่างแยก
อืมอืมอืม
ฮะ
อืม
อีหยังเนาะ ไอ้ใส่หน่อยมาแปลกันนะ อีแหล่ไปใส่ว่าขันมาแปลให้เขาแค่นั้นนี่ เบ้าดีๆได้เป็นอย่าง
ตายน้ำมานี่ละกู ตายยังมาเดือนหกเดือนหก
เดือนหกดิ
ปึกตายไม่ใช่ด้วยนี่
จักเดี๋ยวเนาะ
เดือนหก
เดือนหก
เออ
ว่ากันยังมาลองบ่ได้เนาะจำซ้อยกันเด้อเอาไหมเดือนนั้นว่าตี
ตั้งเว้ย
เดือนหกเด้อเจ้าจำซ้อยกันได้อีแหละเออ จับซอยกันนะครับ อย่างเข้าเดือนหก อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อย
ยามน้ำพูดไม่จะโลกไรครับบ่
อีหยัง
ขี้ปึก
ขอยลองว่าถือตี
ตั้งแต่กินคือเดือน7เดือน8เดือน9เดือน6ก็บ่ว่าบัดยามน้ำมันจะเดินเขาเดือน6
เอา
เฮ้ย
ข้อยก็ว่าได้ปึกไปไหนได้แหละ
บ่ขวัญเร็วๆตั้ง
โอ้ยไปนี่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 ขันสิลองเพราะปานนี้
ใจข้าหมอลำมา
เฮ้อ
ข้าหมอลำ
เอาลองซ้ำนี่ก็เสียเงินเอาค้ำบุตรี
เอาคือเก่านั่นแหละ
โอ้ยเจ้ามีเงินทอนบ่
200 200
200
เออ ค่าน้ำมัน
โอ้ยเนาะเจ้ามีเงินทอนบ่สัน
มี
เอา200กับ200เฝ้าหนี ทอนมา300ข่อยยังบ่มีเงินน้อยอยู่นี่ เดี๋ยวเร็วกันแล้วเนี่ย
เอา
เอาไปเฝ้าหนี
ก้อย เงินลอยคือผม
เอาเดี๋ยวไม่ไงไม่ไง ข่อยมีเงินน้อยแล้ว ข่อยมีเงินน้อยแล้วเอาไป500ข่อยขึ้นมา
จี
เออ เอา200ไปเฝ้าเมียหายกัน ไป กันได้ค่าล่วงล่ำพบไปสแตกจะได้เงิน200อยู่
อัน คือจะ เงินค่าไฟข่อยคือจังเก่าอยู่ อันนี้เงินค่าไฟข่อยนี่เมีย
เอากะให้เจ้านั่นดิ ค่าไฟใส่อีก
เดี๋ยว เงินข่อยมี300ก็คือมี300ทั้งเก่าอยู่บัด
ข่อยกะให้ค่าตัวเจ้าจักบาท
200
นั่นเนี่ยข่อยกะให้เจ้าขึ้นไปว่าหันเดียวว่าหันเขาว่ามีเงินน้อยบัดนี้ข่อยมีแล้วข่อยเลยให้ขึ้น
แม่นอยู่บ่โจ้
กะแม่นสัตตัวเนาะ
โอ้ย จะเป็นแนวดิกูจะแม่นผู้ใดปึกผู้ใดบ่ปึกก็แล้วด้วย
ถือ เจ้าแล้วปึกไหม
มึงนั่นละปึกบักเด่น
บาโท
กูคือเก่าอยู่นี่
มาสั่งสิว่าข่อยปึกเถอะปริญญาบัณฑิตผู้ใดบัณฑิตผู้ใดปริญญาตรีผู้
กับปึกตัว แล้วแต่บัณฑิตบัณเดิดสอบเงินกูถามเราแกยังอยู่ถามเราคือเก่า
โอ้ยจะมาทิ้งเอาเลยเถอะ
บักโรงเรียนอันกศนเอ้ย
ห่วย บอกอยู่นี่ว่าข่อยปึกว่าซะเถอะ
เออ
ขัดปึกคำว่าข่อยปึกเจ้าน้ำพอสิบบ่เอา
ไอ้จังสิบ่ฮอดสิบเนาะ เอาจังที่
เอาจากไหน
ว่าเป็น กูเว่าโคตรเว่าเกินหรอก กูอยากทดลองความสามารถของมึง
เอามีทดลองอีกที
สมมุติว่า ขันผู้ใดลงสิบขันมึงนับลงสิบก็กูตีหัวมันจังซี่ จำได้บ่ ขันห้าเตี้ยกูลงสิบกูก็มึงก็ตีหัวกูจังซี่ ได้บ่ เอานับ
เอามา
มันจะเก่งกับ
ให้ข่อยเป็นผู้ถือ ผู้ใดโลกสีถือตีมันบ่
เอาอันนี้กูแม่
เอาของข่อยเฮ็ดมาได้ดิแม่
อ้าว
คอยลากกองเบียร์มา
เรียกเฮ็ดประกันไว้บ่นอกบักหลาเอ้ย
เอาเจ้าเอานี่ก็ได้ไหม
ไป
เจ้าเอานี่ก็ได้
พอละมึงจะจานคือไหล
ไม่เก็ตหล่อนพอได้หัน
หลอนบ่หลอนกูก็สินำมึงมานี่ล่ะเอานับก่อนเก่ง
ให้คอยนับก้อนตี
2
1 3 5 7 9นี่
4 6 8 10 หัวผู้เฒ่าเด้อ
เอากูก็นำแม่นโลดละ
เอาจังซี่
เอาจากไหน
กูมายืนนี่มึงอยู่หันกันน่ะเอา
เอาเปลี่ยนทางกันวัดสะเถาะ
ให้กูนับก่อน
ฮะ
1
2 5
3 6
7 9นี่
8 10 เฮ็ดแมงแนวไหนอยู่นี่
เอากัน ว่าผู้ใดลงกับเงียนเนาะ
เอา ให้กูนับก่อนมาเดี๋ยว
นับก่อนอีกเอา
1 3
2 4 6 8
5 7 9
9
ปักหาเอ้ย โรงเรียนกศน.
เอียง
สมมติว่ากูเก้าเรามึงก็ต้อง10ต้องสิปึก
ผู้ใดผีปึกก็กัน
โอ้ยนอ
การปึกวันนี้นี้ไปหา พูดเฮ็ดใส่ประหมพูดไป
เอาไหมมา
เฮ้ย
ยืนมึงเก้าก็ได้เอามาบาด
เอียงอีก
กูนับก้อนก็ได้
เจ้านับก่อน
เอามึงนับก้อนเอา
1 3 5 7 9
2 4 6 8 เสียใจนะคะ กูรู้ทันมึงแล้วต่อไปนี่จ้างกูกับบ่ลงสี
ว่าแม่ นี่ หลอกกับแม่แก
เล่นมันขึ้นก็ตีกูมันขึ้นละฟาดกูไม่ได้ประโยชน์
เอา เจ้าของกับปึกเองเนาะไปหนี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 โอ๊ย
ไหลจ้าแม่มไหนถอด
ไปนั่นอยากเป็นหมอลำบ่เป็นสะแตกไปทางพุทธ พุ่นเขาป้ากล้วยไปพุ่น ไปหาสุมทานเทศมือให้ยาคู่แบะผุดไป เฮ้ย หมอลำจ้างมากกับจ้างไปทางไหนเอารถ
หมอลำมาแล้วค่ะ
มีพ่อสำนีพ่อหมอลำ
<laughs>
เท่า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 นี่บอก
เอาฟังลำเดือกละพี่น้อง
ไม่ใช่ใส่อีกเนาะอันนี้
แล้วขยายก่อนนอนหนาขอหมอลำดังฟังกันง่าย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ฝากแฟ
เดี๋ยว
นๆทั้งหลาย
เมียนมาตาใส่อีกนี่คือไล่เสียดาวอ้อห้อยเถอะ
ต้องผู้เชียร์ผู้ยองให้ดัง
โอ้ย กระฟักเนี่ยไปยังเดี๋ยวนี้เจ้าภาพดิ
เจ้าภาพใส
เจ้าภาพนี่เดี๋ยวผู้จ้างมารับนี่เดี๋ยว
เจ้าภาพพันเตยบอก
บ่บ้านน้องเสีย
เจ้าภาพกับชีไล่โพดเด้อ
เอา ที่ไรกูก็มีเงินไหม
เห็นว่าหมอลำมาหน่อยให้หมอลำไปกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ยผุนยุหัวจะพันผุน พ่อเลี้ยงเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยปะนะ
กลับไปพูดแล้วเพิ่นเอ็ดร้านอาหารเนาะ
กูระบอกกล้าสั่งกูย่านกูได้เลี้ยเอา ฟังลำ
เอาสิมาลำอีหลีตีเดี๋ยวนี้
ละเนาะ4 ทุ่มพอแห้งละเพิ่นบอกว่าเน้นลำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห่างกูคือห่างหนูกักเต
อันนี้เก้าอี้เจ้าภาพ
คอยเป็นหมอลำลำเรืองต่อก่อนมันต้องมีบัลลังก์นั่งเอกต้องนั่งบัลลังก์
เอาเก้าอี้นี่ของเจ้าภาพออกมาเองเด้นี่แม่ กูเสียมานั่งจังไหนกูเสียมานั่งฟังลำ
ไปเอามาไหมผุนยุด ยุสลาเมียมผุนพูดว่าอยาก
ให้เปียวหาไหม
เออ
เอามันก็สินั่งแค่แขนผู้เดียวนี่บ่เดิน
เอามันนั่งเอกต้องนั่งบัลลังก์ เอาฟังลำ แล้วขยายก่อนนอนหาคอหมอลำดังฟังกันง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูสมนายผีบ้าบันเตยแต่นอ
มันหาบ่เห็นดอกมันบ่มีเก้าอี้เพิ่นเมียนเบิดแล้ว เก้าอี้วัดเพิ่นเจ็บเขาเบิดแล้วเพราะจากคนหลัก
ไปเอามาอีกนะเป็นอย่างเก้าอี้ผู้อื่นว่าอยาก
อันนี้ก็โอนวกูสิล่ำใส่นี่สักบาทซะดอก
เอามาหยังเอามาหยังเนี่ยเอามาหยัง
เอาไม่มานั่งเนี่ย
นั่งจังไหน
เอากระสมาปึกคักแถบบัดดี กับว่างนี่ปั๊บแม่นบ่ล่ะ นี่ค่ะมันมีตัวเดียวกับสลัดได้ไหมก็นั่งพูดละฟัง
แม่มึง สิบ่คือดุกยังดังศูนย์เด็กนี่บ่
มันบ่คือดุเดียงด่างสุดเด็กดอก
เอามึงเอาไปเห็นอย่างคือว่ามานั่งน้ำกัน
ของนักดนตรีเขา นี่วิธีการนั่งนั่งให้มันพร้อมกัน
ป้ากูเรียนมุกเก่าแก่คักแต่เนาะหาขวดใส่
เดี๋ยวจะเฝ้า
ฮะ
จะเฝ้านั่งนั่งพร้อมกันเด้
บ่
ต้องนับ1 2 3แล้วก็นั่ง
โอ้โอ้
1 2 3นั่น
เอา
ล่ำลงไปบัดนี้สอดแจ้งบ่มึง
ท่านละนั่งได้อีหลีตัวละ
ว้ายก็บ่ว่าเด้อเนาะ
เอาเจ้าคือสลาดแท้
ว้ายพอกับเมียคู่
บ่ เมียประหลัดบางเว้นนี่บ่
โอ้ยอย่าว่าเถอะเราเมาเราไปหักหัวสุกอยู่ใส่บ่
เอาฟังลำ และเดี๋ยวเจ้าสิบ่ลูกตี
เอาสิลูกจังไดก็นั่งฟังลำน้ำกันแหม
บ่ สิลูกก็บอกกันเด้อบ่ได้นั่งผู้เดียวเด้อ
หาบอกหาบานเนาะ
เอาฟังละ
ลำมวนๆให้เป็นหยังพี่น้องฟัง
มาบัดนี้ฟ้าสีขาว
ข่อยละมักคักมาแง่ฟ้าสีข้ามแต่สมัยก่อนเป็น ไม่อยากคือไงกรุ๊ปหรอทั้ง
จึงสอบกูเลย
เฮ็ดหยัง
หยังมึงลูกเฮ็ดหยังมันลืมบึ้มบ้ามเฮ็ดหยัง
โอ้ยข่อยมักฟ้าสีข้าม
ฟ้าสีข้ามกับสามีชวดปฐมบันเทิงศิลป์กูจะว่าได้เส้นใบตายก็ผู้ตี
โอ้ยเอาไหมเอาไหม
กูก็เป็นหนาวหมอกวะนี่ ไม่
ข่อยกับ มักฟ้าสีข้ามแต่ใดเท่าใดเนาะ
รถเหยียบไก่
ไม่อยากคือขนหัวออก
ไก่ไปต้ม
เอามานั่ง1 2 3นั่ง เหยียบจับมา
เอาฟังล่าง
ลำมวนมวน
มาบัดนี้ป้าสีคาม ให้กูจับมึงไว้
ยังกอดกูไว้ไปดิบ่เลย
บ่ไว้ใจ
โอ้ยเนาะ ฟ้าสีข้ามันตาแม่มันใส่หัวใจเพชรพ้นท้องกับคักได้ดิ
ฮะ
หัวใจเพชรพ้นท้อง
เอาบอก
โอ้ยบอกมึง
เอา
ได้บ่นอกคาโต
จักละมือบ้านกูก็ไปฟ้าสีข้ามเนาะ มาบัดนี้ป้าขวัญใจเพชรพ้นทอง
เออ
พ้องไขตัวสมมุตินามให้คนหมู่คอยฟังดูอย่าใจมอง สิเป็นร้องหรือเป็นต้อยเป้าไข่หอแบงกระเป๋า แห่งบัตรหาเสียง
มาลำมวนเนาะ
เริ่มยกหนึ่งกำลังออกสตาร์ทติ้งลูกสูบแลนบ่ทันหัน
สมกับเป็น
ยังตามหลังบ่ทันแซงโอ้ยแข็งเขา บ่ทันได้
ลำมวน
พิษสมัยเพชรลมโชย
พิษสมัยเป็นฟังแต่น้อยจนเฒ่า จนเราได้80 ปีแล้วแหม่จะมา
กูใจมึง
บอกเฮ้ย โอ๊ย
อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นเจ้าภาพ ป้าสิบอก
ตอบมันก็เฮ็ดดีแล้วครับแขก
เพิ่นให้มึงเงินมึงมาจ้างจักบาทมื้อนี้
25,000
ก็จ่ายมึงกูหน่อยแต่กูละ300นึง
เอากะงานหาหลวงพ่อ
หากะหาโพดหาโพหายังปีจังยามใดกูสิได้รับงานเจ้าภาพเต็มๆจักเทีย
เอากะงานหาแม่มึงเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
มึงก็หากูพ่อคักแท้
มึงบ่จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนี่ยบ่
เอาบ่เอาหลายใหญ่ห้างนำพาพี่น้องเข้าสู่ลำเรื่องตะก่อนม่วนม่วน